สิกินน่ะ
ลาบปลาดุกครับ ต้มน้ำปลาแดกไว้แล้ว
ต้มน้ำปลาแดกไว้ ลาบปลาดุก ฟักไว้แล้วสิ
ครับ
เบิ่งหยังล่ะนี่ เอ้ย เจ้าข้าวเย็นใส่ นี่หอมไม่หยังไปนี่ ลาบปลาดุก
เตรียมไว้แล้วครับ
มาแต่ เอ้า ยาย ยาย สอมาติ สิลาบปลาดุกคนนะพี่น้อง เตรียมไว้แล้ว โอ้ย มาเบิ่งคนลาบปลาดุกนี่ล่ะ
ผีกันเลยนะ
ปลาดุกไปมาจากสาปลาหมู่นั่นล่ะ ฟักเรียบร้อยแล้วมั้ย
ครับ
แล้วเบิ่งดู
เบิ่งยังเดี๋ยวครับ
อ๋อ แล้วพี่
อ๋อ
อ๋อ ยาย เขาท่านสุก เดี๋ยวสิลาบปลาดุกสู่กิน กำลังสินั่นไปพุ่นล่ะ ฮะ
พากันลาบหยัง
ลาบปลาดุกนี่เด้ เพิ่นฟักหอมฟักหยังเรียบร้อยแล้ว
ลาบปลาดุก
เดี๋ยวจะค่อยกิน ไปหา พู้นล่ะ ไปหาหอมให้เนี่ยกู ออกกำลังสิสุก ก็สั่งกุยกัน จั่งใด มาแตะลูกไหนไง ลาบลูกนี่เซ่บ่เน่า <laughs> อยู่เน่า เอ้ย มันลาบปลาขาวนะสิเซ่บ่เน่าจั่งใด เฮ็ดหยัง หนาววะ ฮะ
หนาวอยู่
เด้ และตากแดดอยู่หั่นล่ะถ้าหนาว อากาศมื้อนี้มันก็เย็นอยู่ดอกวะ แต่เช้า โอ้ ไฟมันลุกดี แต่ไฟหม้อข้าวไว้พี่น้อง ลุกดีขนาด เดี๋ยวอันรอสั่งกุย ไปยังไง ไปโดนแต่สู ไฟหม้อข้าวลุกบุ่ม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 อยู่ กุญแจรถผม จะไปส่งอ้วนไปโรงเรียน หาหยัง หึ โอ้ ดีขนาดปะ ไฟมาเขาไหม
ฟืนนะครับ ฟืนเบิด
โอ้ละฟืน โอ้ เอามาบ่หน่อยได้ฟืน มางั้นพ่อก็บอกว่านั่นแล้ว เรือมา เอาพี่น้อง ตอนนี้ก่อนคือยังถือว่าได้เฮ็ดงานรับปลาดุก <laughs> ว่าเล่นนำซื่อดอก ยามมื้อเช้า รอเล่นนำนี่ล่ะ แถวๆ คุ้มนี่นะ <laughs> เพื่อแวะมาเล่นนำคนคุย ว่าได้หยังกินงาย ว่าได้ลาบปลาดุกไว้แล้ว เพิ่นก็เตรียมไว้เพิ่นแล้วล่ะ เอาส่ำนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้อง